สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับช่างโด่งครับ ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ได้ยินเกียรติศักดิ์ของช่างโด่งอยุธยามานาน ก็เลยวันนี้ตามหาจนมาเจอครับ แล้วก็อยากจะชมรถสวยๆงามๆด้วย ก็ช่างโด่งครับ อยากจะเรียนถามว่าก่อนหน้านี้ช่างโด่งได้ทำอาชีพอะไรครับ
ทำเฟอร์นิเจอร์ครับแล้วก็ปลูกบ้านล็อกดาวน์
เฟอร์นิเจอร์นี่เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้หรือว่าแบบยังไงครับ
เฟอร์นิเจอร์ตู้โบราณครับตู้โบราณตู้ไม้สัก
อ๋อ ครับ
แล้วก็หันมาปลูกบ้านน็อกดาวน์
อ๋อ แล้วทีนี้มีแรงบันดาลใจยังไงครับ ที่มาสนใจในเรื่องของการทำ camper van
ก็ดูในกระแสรถบ้านกำลังเป็นที่นิยมครับผมก็เลยลองทำดู
ครับ
จากในเฟซในอะไรก็ลองหัดทำดู
คือเรามีพื้นฐานทางด้านงานไม้อยู่แล้วเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วเราได้มีการไป search ดู ใน YouTube ไหมว่าการแนวทางประกอบเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ดูบ้างแล้วก็เอาของเขามาคือดูแต่เรามีสมองเราก็คิดต่อเติมไปเรื่อยครับ
โอ้เรามีการ apply
เราก็ครับแต่งเติมไปครับ
โอเคครับท่านผู้ชม ถ้างั้นเดี๋ยว ช่างโด่งจะพาผมไปชมรถสวยๆงามๆนะครับ ไปชมกันเลยครับ
เราก็มาดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่วางรองเท้าได้นี่ก็ใส่แก้วเยตินะครับแล้วก็ อันนี้เป็นระบบไฟนะครับ
ไหน
ตู้ไฟครับผม
ขอดูระบบไฟหน่อยครับ นี่ใช้อินเวอร์เตอร์
ครับผม ระบบไฟก็เป็นระบบชาร์จไฟบ้านแผงโซลาร์เซลล์540 วัตต์ติดไว้บนหลังคาเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลิเธียม 24 โวลต์ 310 แอมป์ อินเวอร์เตอร์ 6,000 วัตต์ power plug นี่ 20 เมตรแล้วก็ สวิตช์สลับออโต้ ตัวบอกกำลังไฟ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราดูห้องน้ำกันก่อนว่าเป็นยังไง
อ๋อเราซ่อนไว้ตรงนี้เลย
ครับผม เวลานั้นก็นอนได้ครับผมมีเครื่องสุขภัณฑ์พร้อม
อ๋อ ตอนนี้เราก็สามารถขยับเขยื้อนออกมาได้
ครับผม แล้วก็มี แล้วพอเราเก็บ ห้องน้ำปุ๊บก็จะเป็นเตียงนอน
อ๋อสามารถพับออกมาได้นอนอีกหนึ่งคนได้เลย
ครับผม ครับ
อืม ก็จะเป็นหนึ่งที่นอน
เป็นเตียงนอนได้ ครับผม
ในส่วนต่อไปนี่เป็นระบบน้ำ
ครับระบบน้ำ
อันนี้ก็คือแต่ลูกค้าซื้ออ่างมาหรือว่า
อันนี้คืออยู่ในเราหมดครับ
อ๋ออยู่ในเราหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้เยี่ยมมากเลยมี อ่างน้ำให้ด้วยทำครัวได้ด้วย
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นชั้นเวลาเราล้างจานล้างแก้วอะไรก็วางบนนี้ได้
อ๋อสามารถพับเก็บได้สะดวกทำครัวได้เลย
ครับ ครับผม ครับผม
และในส่วนต่อไปล่ะครับ อันนี้
สายฝักบัว อันนี้สายยาว สายยาวบางทีเราลงไปล้างเท้าล้างอะไรข้างล่างได้
อ๋อ
ครับ
เผื่อบางทีเราไปทะเลเนาะ
ครับผม
สามารถที่จะอาบน้ำได้
อาบน้ำได้ข้างรถ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นตู้ ไว้ใส่จานใส่ช้อน กับลิ้นชัก
อ๋อ โอ้เป็นระบบ soft ด้วย
ครับเป็นระบบ soft close
ระบบ soft close ด้วย
ครับผมมีลิ้นชักใส่ช้อนใส่แก้ว ครับผมมาอันนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟตู้เย็น
อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนกลางวาง
ครับ
พวก
พวกแก้วกาแฟ
แก้วพวกกาแฟขวดน้ำได้เลยโอ้ทำตัวกั้นมาให้เรียบร้อยเลย
ขวดน้ำครับผมครับผม ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแฝนทิชชู่กระดาษทิชชู่แล้วก็ผ้าเช็ดมือ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟที่เปิดกลางรถนะครับ
โอ้ครับ เป็นไมโครเวฟ
ครับเป็นไมโครเวฟคืออยู่กับเราหมดในงบตัวนี้
อ๋อเราดูแลให้หมดเลย
นะครับแล้วก็ตู้เย็นครับผม
ช่วยเปิดตู้เย็นหน่อยครับ กี่คิวครับเนี่ย
5 ลิตรครับ
อ๋อโอ้โหสบายเลย
อันนี้ก็จะเป็นตู้แขวน
ข้างบนนี้ไปเก็บอะไรครับเก็บพวก
เสื้อผ้าก็ได้ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวเสื้อครับผม
อ๋อผ้าเช็ดตัว สบู่ยาสีฟัน
ครับผมได้หมดเลยมี3ช่อง
อุปกรณ์นอน
ครับผมจะมี3ช่อง
โอเค ได้ครับ
อันนี้จะเป็นเก๊ะเวลาเก็บของมีค่าเวลาเขาไปเล่นน้ำทะเลไปเล่นอะไรกันเนี้ยครับก็จะมีกุญแจใส่ครับผม
อ๋ออันนี้เรามีกุญแจให้เลย อ๋อครับ
จะมีกุญแจใส่ให้ ก็จะมี2ชั้น
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตู
อ๋อ
soft close เหมือนกัน ครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องอาบน้ำอุ่นนะครับ เวลานั่นก็อาบน้ำตรงนี้มีผ้าม่านลงมากั้น เอาที่นอนขึ้นก่อน นี่จะเป็นรางที่ซ่อนม่านไว้นะครับเวลาเข้าห้องน้ำก็ดึงม่านลงมา
โอ้เยี่ยมเลย
ครับผม นี่ก็จะเป็นแอร์เดิมแล้วก็ไม้กุปิดแอร์เดิมไว้
อ๋อทำให้เกิดความสวยงามขึ้น
ครับผมครับ รื้อตู้เก่าออกแล้วก็เอาไม้เรากุเข้าไป ตรงนี้นอนได้2คนนะครับ เมตร20คูณเมตร65โดยประมาณนะครับ
อ๋อก็เรียกว่าถ้ามาพ่อแม่ลูกก็ตรงนู้นนอนได้อีกหนึ่งคนใช่ไหมครับ
ถ้าเรา ครับได้ครับตรงนี้ได้คนหนึ่งตรงนี้2คนครับผม
อันนี้เป็น ฟองน้ำหรือเป็น ในส่วนของ
ตัวนี้เป็นยางพาราครับ
ยางพารานะครับหนาหนากี่นิ้วเขาเนี่ย
ครับผม ตัวนี้3นิ้วครับลูกค้า3นิ้ว ต้องการ 3นิ้ว
อ๋อ เรียกว่านอนเนี่ยสบายๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เอ๊ะพอดีผมเห็นในส่วนของข้างบนเป็นแอร์
แอร์หลังคาครับตัวนี้
อ๋อเป็นแอร์หลังคาเลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋
พื้นที่ข้างในจะได้เหลือกว้าง
อ โอ้ดีกว่าเนาะดีกว่า
คอยร้อนจะอยู่ข้างบนหลังคา
อ๋อ
ครับผม
แล้วอย่างนี้กี่ BTU ครับ
9,000 BTU ครับ
เย็นสบายเลย
ครับผมเปิดเย็นฉ่ำเลย
ไฟส่องสว่าง
ครับผม เป็นไฟแปลงมาจากไฟ24
อ๋อครับ
ครับผม
ก็จะใช้ กระจายแสงทั่ว
ครับผมครับ
ห้องเลย โอเคครับ เอ๊ะผมสอบถามนิดนึง การขั้นตอนการทำเนี่ยเราทำจากข้างบนลงก่อนหรือทำจากส่วนล่างลงก่อนครับ
อ๋อทำจากข้างบนลงมา
อ๋อครับ
พอทำจากข้างบนลงมาแล้วก็มาปูพื้นมาสร้างเตียงครับต้องค่อยๆมาเรื่อยๆ
อ๋อเราไล่มา
ทำไปคิดไปครับผม
แล้วที่เราเห็นนี่เป็นไม้อะไรครับเนี่ยไม้
อันนี้จะเป็นไม้ลางลิ้นครับ
อ๋อไม้แรงลิ้น
ครับผม
พวกนี้เรื่องปลวกเรื่องอะไรตัวนี้เรามีน้ำยามีอะไร
เขามีน้ำยาคุมมาแล้วครับ
อ๋อ
เรามาดูด้านหลังครับอันนี้ก็จะเป็นประตู soft close เหมือนกันทั้งสองฝั่ง
โอ้ความลึกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ50เซนครับ
อ๋อช่วงนี้50เซน
ครับผมแล้วก็จะมีลิ้นชัก ซ่อนไว้2อัน
อ๋อเรียกว่าถ้าเกิดทำครั
ครับผม
วไทยก็สามารถที่จะทำได้เลย
ครับผม
อืม โอ้ด้านนู้นก็เหมือนกัน
ครับผมสองฝั่งทำเหมือนกัน
อ๋อมีชั้นลิ้นชักเก็บพวกเครื่องครัวเก็บพวก
ครับผม
กระทะน้อยๆหรือว่าเก็บพวก
เตาแก๊สได้ครับครับผมตรงนี้ก็จะวางของได้
เตาแก๊สได้เลยนะครับ เอ๊ะเห็นตรงนี้ว่างๆทำอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้เดี๋ยวพอเราเก็บที่นอนไปแล้วก็จะดึงออกมาเป็นที่นั่งได้ครับ
อ๋อเหรอครับอ้าวโหแจ๋วเลยแจ๋วเลยมีการออกแบบไว้
ครับผม
อ๋อสร้างลิ้นไว้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้อย่างนี้กรณีฝนตก ก็สามารถนั่งทำกิจกรรมได้
ครับ ได้ครับ
อ๋อ ที่ผมเห็นมีซ่อนอะไรไว้ตรงนี้
อันนี้เป็นที่เก็บของครับ
อ๋อตรงนี้เก็บของได้อีก
จะมีโชคไว้ดึง
อ๋ออย่างนี้มีเก็บเก้าอี้เก็บโต๊ะ
ครับผมทั้งสองฝั่งทำเหมือนกัน
สนามอะไรได้หมดเลยนะครับอ๋อ
ครับผม
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยทั้งสองฝั่งทำเหมือนกัน แสดงว่ามีการออกแบบ วางแผนไว้เป็นอย่างดี
ครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเจาะรูให้น้ำเข้า นะครับเป็นถังเก็บน้ำ80 ลิตรด้านใน
อ๋อครับ
ครับผม
นี้แสดงว่าเราเตรียมวางแผนไว้สำหรับบางที คนไปเที่ยวทะเลเนาะก็สามารถเอาน้ำตัวนี้ออกมาใช้ล้างตัวก่อนที่จะขึ้นรถได้เลยนะครับ
ครับผม ได้ครับ ใช่ครับใช่ ครับผม
โอ้แสดงว่ามีการออกแบบวางแผนไว้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่า มีเครื่องทำน้ำอุ่นสำหรับอาบน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำด้วยโอ้เยี่ยมยอดมาเลยครับ โอ้ผมได้ชมรถแล้วสวยงามมากครับมีความละเอียดในการทำงานสมกับเป็นช่างไม้เมืองอยุธยาจริงๆอยากจะสอบถามช่างโด่งว่าถ้าเกิดว่าในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันกับผู้ซื้อเนาะ
ครับ
กับท่านเนี่ยในการออกแบบหรือการแก้ไขแบบนี้ทำยังไงครับ
คือพอเราทำไปก็จะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดู
อ๋อครับ
เป็นระยะระยะ
ครับ
จะได้แก้ไขได้ง่ายมีอะไรก็จะได้แก้ไขทัน
อ๋อแล้วทีนี้หลังจากผมเห็นแล้วเนี่ยนะทั้งตัวรถทั้งระบบไฟด้วยระบบไม้ด้วยอยากทราบค่าใช้จ่ายครับ
ก็ประมาณ 250,000 ครับ
อ๋อแล้ว
250,000 นี่คือระบบไฟแอร์บ้าน แอร์หลังคาครับโทษทีแอร์หลังคา
คือรวมระบบไฟ
ครับ
รวมแอร์หลังคาด้วยนะครับแล้วก็พวกอินเวอร์เตอร์อะไร
ครับผม อินเวอร์เตอร์ครับตู้เย็นทีวีไมโครเวฟ
ทั้งหมดเลย ในราคา 100,000 250,000ครับเอาละครับทีนี้ผมอยากให้กำลังใจของผู้ชมนิดนึงก็คือมีผู้ชมหลายคนที่กำลังสนใจที่จะทำ
ในราคา 250,000 ครับ
camper van เอง
ครับ
นะครับอยากให้คุณโด่งให้กำลังใจนิดนึงครับ
ก็ลองศึกษาดูตาม YouTube ตาม Facebook อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งใจทำลองดู เราต้องทำได้
โอเคครับแล้วถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะให้คุณช่างโด่งทำล่ะจะติดต่อยังไงได้ครับมีช่องทางยังไงบ้างครับ
อ๋อได้ครับได้ครับมีเบอร์โทร 085 956 2605 แล้วก็ Facebook ช่างโด่งอยุธยาครับ
โอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีนะครับมีประโยชน์อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมสองคนอาจจะมีผลงานใหม่ๆมาให้ดูนะครับวันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างโด่งครับ